วันนี้นะคะเน่จะมาแชร์เป็นเมนูนมปั่นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะ top หน้าด้วยวิปครีมมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะคะ จะบอกว่าสูตรนี้นะคะ หวานมันหอมกำลังดีเลยค่ะ เป๊ะ สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆแล้วนะคะ เมนูสำหรับวันนี้ก็ทำง่ายๆอีกเหมือนเดิมละค่ะ วันนี้นะคะเน่จะมาแชร์เป็นเมนูนมปั่นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะ top หน้าด้วยวิปครีมมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะคะ แต่เราไม่ได้มีมะพร้าวน้ำหอมมาวางอยู่เลยเห็นไหมคะ เพราะว่าเน่ค่ะมีไซรัปมะพร้าวน้ำหอมค่ะของซิญอริต้านะคะ ซึ่งอันเนี้ยเขาจะมีความหอมแล้วก็หวานเหมือนเราใช้มะพร้าวน้ำหอมจริงๆเลยค่ะ วันนี้เนี่ยก็เลยมาแชร์ให้ค่ะว่าเราจะใช้ตัวไซรัปตัวนี้เนี่ยทำเมนูยังไงให้อร่อยๆนะคะ เหมือนเราได้มาเป็นนมที่เราใส่กับน้ำมะพร้าวน้ำหอมจริงๆเลย เมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะ ว่าวันนี้เราจะทำเป็นเมนูนมปั่นมะพร้าวน้ำหอมที่ top ด้วยวิปครีมมะพร้าวน้ำหอม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทำวิปครีมกันก่อนนะคะ สำหรับวิปครีมค่ะ วันนี้เนี่ยก็ใช้มาเป็นตัววิปปิ้งครีมตัวนี้นะคะของ Anchor นะคะ ก็แต่ว่าใครมียี่ห้ออะไรก็ได้นะคะอ่าเดี๋ยวเน่ใส่มาก่อนค่ะ เราก็มีกระบอกวิปนะคะสำหรับร้านที่มีกระบอกวิปครีมก็ใส่มาได้เลยค่ะ ใส่มาครึ่งกระบอกนะคะ พอได้ครึ่งกระบอกแล้วค่ะ เน่จะมากดไซรัปมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยนะคะ ใส่ลงมาสองปั๊มค่ะ หนึ่ง สอง หรือว่าประมาณ สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดได้เลยค่ะ พอเราปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะมาใส่แก๊สวิปค่ะ วิธีการใส่แก๊สวิปนะคะ ก็คือพอเราถอดไอตัวหัวที่ใส่แก๊สนี้ออกมาค่ะ แล้วเราเอาด้านมนตรงนี้นะคะ เอาใส่ลงไปค่ะ ไอตรงหัวที่แหลมๆอันนี้สำหรับให้เขามีรูเจาะเนี่ยค่ะ เอาไว้ข้างบนอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไปแล้วค่ะ ก็หมุนไปจนมันได้ยินเสียงฟู่นะคะ นี่ พอฟู่อย่างนี้แสดงว่าแก๊สลงไปแล้วค่ะ เขย่าเลยค่ะ โอเค ใช้ได้ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้น เดี๋ยวขออนุญาตเก็บวิปครีมก่อนนะคะ ก็ใส่นมสดนะคะ นมสดรสจืดค่ะ เนี่ยก็จะใส่มาที่หกออนนะคะ อ่า นมสดหกออนใส่ไป อันนี้สามนะคะ เพิ่มความหวานมันด้วยนมผสมนะคะ นมผสมอันนี้เนี่ยก็คือนมข้นหวานข้นจืดที่ใส่มารวมกันเอาไว้แล้ว ข้นหวานสองกระป๋องบวกด้วยข้นจืดหนึ่งกระป๋องค่ะ เดี๋ยวเน่จะใส่นมผสมอันนี้ไปที่ออนครึ่ง ถ้าคนที่ไม่ได้ผสมกันเอาไว้ก็คือเป็นนมข้นหวานหนึ่งออน แล้วก็เป็นนมข้นจืดครึ่งออนนะคะ อ่ะพอมาเป็นนมผสมก็ออนครึ่งค่ะ ชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับเอาได้นะคะ อันนี้ใส่มาออนครึ่ง เสร็จแล้วค่ะ เราจะมากดตัวไซรัปนะคะ ใส่ลงมาสองปั๊มค่ะ หนึ่ง สอง เห็นไหมคะ ใช้ไม่เยอะเลย แล้วเราก็ตักน้ำแข็งใส่นะคะ หนึ่งแก้วค่ะ อันนี้เป็นแก้วสิบหกออนนะคะ อันนี้ก็ใส่ไปหนึ่งแก้ว แล้วก็ปั่นค่ะด้วยเมนูมิลเชคนะคะ ยี่สิบห้าวินาที อ่าเราก็มาเทใส่แก้วเลยนะคะ เนียนกริบ เอาแบบไม่ต้องล้นแก้วนะคะ ไม่ต้องเต็มค่ะอ่าใส่มาแค่แบบว่า เกือบเกือบเต็มขอบแก้วนะคะ เมื่อกี้เนี่ยใส่น้ำแข็งไปเยอะนิดนึง จริงๆน้ำแข็งเราใส่ไม่ต้องพูนนะคะ เพราะว่าเราจะเผื่อพื้นที่เอาไว้สำหรับบีบวิปครีมค่ะ แต่ว่าถ้าร้านไหนที่ไม่ได้ใช้วิปครีมก็เรียกว่าใส่หมดเลยนะคะ มันก็จะพูนๆขึ้นมานิดนึง แต่เน่แบบว่าอยากจะให้ได้ชิมตัว วิปครีมมะพร้าวด้วย เพราะฉะนั้นก็คือใส่มาเลยค่ะ อืมเรียบร้อยแล้ว เมนู นมสดมะพร้าวปั่นนะคะ แล้วก็ top ด้วยวิปครีมมะพร้าวน้ำหอมค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าเราเนี่ยได้เมนูนี้เนี่ย ทำออกมาด้วยไซรัปซินยอริต้ามะพร้าวน้ำหอมเนี่ยค่ะ เราจะได้รสชาติเป็นยังไงบ้าง มาชิมกัน เดี๋ยวเรามาชิมตัว วิปครีมมะพร้าวกันก่อนนะคะ อืม อร่อยอ่ะ มีความแบบหอมมะพร้าวเฮ้ยจริงนะเนี่ย อืม อร่อย หุยนมอร่อยมากอ่ะ จะบอกว่าสูตรนี้นะคะ หวานมันหอมกำลังดีเลยค่ะ เป๊ะ อืม อร่อยอ่ะ มีความเหมือนแบบมะพร้าวน้ำหอมปั่นเลยอ่ะ แล้วใส่นม อร่อยมากๆเลย ถ้ายังไงไปลองทำกันดูเลยค่ะ ต้องบอกว่าสูตรนี้เป๊ะมากๆ แล้วก็หวานมันกำลังดีนะคะ ไม่มากไปไม่น้อยไป เรียกว่าดื่มแบบอีกทีหนึ่ง อืม อร่อย ดื่มแบบสบายๆแล้วค่ะ แล้วก็มีความแบบวิปครีมหอมๆมะพร้าวด้วยนะคะเน่มาแชร์ให้ค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะสำหรับท่านที่ใช้ตัวไซรัปอยู่ แล้วก็สูตรง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ ถ้ายังไงทำแล้วชอบหรือไม่ชอบนะคะ มาคอมเมนต์กันข้างล่างได้เลยค่ะ หรือว่าอยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไร มีคำแนะนำติชมอะไร หรือว่ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆมาแชร์ให้ แล้วก็น้อมรับทุกคำติชมเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เมนูมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะทำง่ายๆมากๆเลยนะคะสำหรับเมนูนมปั่นมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็ top ด้วยวิปครีมมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ